The Power of Now บทนำ ความเป็นมาของหนังสือเล่มนี้ ผมไม่ค่อยอยากคิดถึงอดีตเท่าไหร่ และแทบไม่ได้คิดถึงมันเลย อย่างไรก็ตาม ผมอยากเล่าย่อๆให้พวกคุณฟังว่า ผมกลายเป็นครูทางจิตวิญญาณได้อย่างไร และหนังสือเล่มนี้ปรากฏเป็นรูปเป็นร่างขึ้นได้อย่างไร ก่อนอายุ 30 ผมใช้ชีวิตอยู่กับความวิตกกังวลแทบจะตลอดเวลา หลายครั้งถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายให้รู้แล้วรู้รอด ตอนนี้ผมยังรู้สึกราวกับว่ากำลังเล่าถึงอดีตหรือชีวิตของคนอื่น คืนหนึ่งหลังจากครบรอบวันเกิดปีที่ 29 ของผมได้ไม่นาน ผมตื่นขึ้นกลางดึกพร้อมความรู้สึกกลัวสุดขีด ก่อนหน้านั้น ผมก็เคยเป็นแบบนี้อยู่หลายครั้ง แต่คืนนั้นผมรู้สึกกลัวมากกว่าทุกครั้ง ความเงียบสงัดยามราตรีเงาสลัวของเฟอร์นิเจอร์ในห้องมืด เสียงรถไฟวิ่งผ่านอยู่ไกลๆ ทุกอย่างดูแปลกประหลาด ไม่เป็นมิตร และไร้ความหมายที่สุด มันมากเสียจนในใจผมมีแต่ความขยะแขยงโลกใบนี้ แต่ที่น่าขยะแขยงที่สุดคือตัวผมเอง ผมจะมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความทุกข์ทรมานนี้ไปเพื่ออะไร จะดิ้นรนต่อสู้ไปทำไม ผมรู้สึกได้เลยว่าผมอยากทำลายทุกสิ่ง อยากหายไปจากโลกนี้ ความรู้สึกนั้นช่างแรงกล้ากว่าสัญชาตญาณในการอยากมีชีวิตอยู่มากเหลือเกิน ฉันอยู่กับตัวเองแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว ความคิดนั้นผุดขึ้นในหัวผมซ้ำแล้วซ้ำเล่า จู่ๆผมก็รู้สึกตัวว่าความคิดนั้นช่างประหลาดเป็นบ้า ในร่างนี้มีฉันคนเดียวหรือสองคนกันแน่ เพราะถ้าผมทนอยู่กับตัวเองไม่ได้ แสดงว่าต้องมีผมอีกคนที่คอยปฏิเสธมันอยู่ บางทีคงมีใครสักตนที่เป็นตัวจริง ผมคิด การตระหนักรู้ที่แสนประหลาดนี้ทำให้ผมอึ้งจนหัวสมองหยุดคิด ผมรู้สึกตัวดี แต่ในหัวผมช่างว่างเปล่าเหลือเกิน ผมรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในคลื่นพลังงานที่หมุนวน ที่ค่อยๆหมุนช้าๆและเร็วขึ้นเร็วขึ้น ความกลัวเริ่มเกาะกลุ่มตัวผมสั่นระริก ผมได้ยินเสียงเหมือนดังก้องในอกว่าอย่าต้าน ผมรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในความว่างเปล่าที่มันอยู่ในตัวผมเองมากกว่าข้างนอก แล้วจู่ๆความกลัวก็อันตรธานหายไป ผมปล่อยให้ร่างของตัวเองจมดิ่งลงไปในความว่าง แล้วผมก็จำอะไรหลังจากนั้นไม่ได้เลย เสียงนกร้องนอกหน้าต่างปลุกผมตื่น ผมไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อน ผมยังคงหลับตาทว่าเห็นภาพเพชรเลอค่า นั่นสินะ ถ้าเพชรเปล่งเสียงได้ เสียงมันคงเป็นอย่างนี้นี่เอง ผมลืมตาขึ้น แสงแรกของอรุณรุ่ง เล็ดลอดผ่านผ้าม่านเข้ามา ในหัวผมไม่ได้คิดอะไร แต่ผมรู้สึก ผมรู้ว่ามันต้องมีอะไรมากไปกว่าแสงที่เรารู้จัก แสงนวลที่ลอดผ่านม่านเข้ามา นั่นคือความรักในตัวมันเอง ผมน้ำตาคลอ ผมลุกขึ้นเดินรอบห้องผมจำมันได้ แต่รู้เลยว่าไม่เคยมองเห็นมันจริงๆอย่างนี้มาก่อน ทุกอย่างดูใหม่และบริสุทธิ์ราวกับเพิ่งเคยปรากฏ ผมหยิบจับสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นดินสอขวดเปล่า รู้สึกพิศวงกับความงามและความมีชีวิตของพวกมัน วันนั้นผมออกเดินไปรอบเมืองด้วยความตื่นตาตื่นใจกับมหัศจรรย์แห่งชีวิต ราวกับเพิ่งลืมตาขึ้นมาดูโลกเป็นวันแรก นาน5 เดือนทีเดียวที่ผมใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและปิติลึกๆอย่างไม่มีสิ่งใดรบกวน หลังจากนั้นความรู้สึกแรงกล้าค่อยๆเบาบางลง หรือที่ดูเป็นเช่นนั้นเพราะว่าความสงบและความสุขได้กลายเป็นสภาวะจิตตามธรรมชาติของผมไปแล้ว ผมยังคงดำเนินชีวิตอยู่กับโลกรอบตัวได้ แม้จะรู้ดีว่าไม่มีอะไรที่ผมทำแล้วจะเพิ่มเติมสิ่งที่ผมมีอยู่แล้วได้ แน่นอนผมรู้ดีว่ามีบางสิ่งที่มีนัยสำคัญอย่างลึกซึ้งเกิดขึ้นกับผม แต่ตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจ จนกระทั่งหลายปีต่อมาหลังจากได้อ่านตำราเกี่ยวกับจิตวิญญาณ และพูดคุยกับครูทางจิตวิญญาณหลายท่าน ผมจึงรู้ว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังเสาะแสวงหาได้บังเกิดกับผมแล้ว ผมเข้าใจแล้วว่าความกดดันอย่างแรงกล้าจากความทุกข์ทรมานในคืนนั้น บีบให้จิตของผมหลุดออกจากที่มันเคยผูกติดกับตัวตนที่ไร้สุข และหวาดกลัวอยู่ลึกๆ ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ใจผมสร้างเองทั้งสิ้น และมันต้องหลุดออกมาอย่างหมดจด ชนิดที่ตัวทุกข์จอมปลอมนั่นพังคลืนลงทันที เหมือนดึงจุกปล่อยลมของเล่นออกยังไงอย่างนั้น สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือธรรมชาติที่แท้ ตัวตนที่ผมเป็นมาโดยตลอด คือจิตบริสุทธิ์ก่อนจะผูกโยงกับรูปลักษณ์ต่อมา ผมยังฝึกที่จะเข้าถึงดินแดนภายในที่ไร้กาลและเป็นนิรันดร์ ที่ตอนแรกผมนึกว่าเป็นความว่างเปล่าที่ดูดผมเข้าไป และมีสติรู้ตัวตลอด ผมอยู่ในภาวะปิติเกินพรรณนาตลอดเวลา จนแม้แต่ประสบการณ์แรกเริ่มที่ได้อธิบายไป ยังให้ความรู้สึกได้ไม่เท่า มันเป็นช่วงเวลาที่ผมหลุดออกจากการยึดโยงกับโลกทางกายภาพอย่างสิ้นเชิง ไม่มีความสัมพันธ์กับใคร ไม่มีงาน ไม่มีบ้าน ไม่มีฐานะทางสังคมใดๆ เกือบ2 ปีทีเดียวที่ผมนั่งอยู่บนเก้าอี้ในสวนสาธารณะ ด้วยความเบิกบานใจเป็นที่สุด ทว่าแม้แต่ประสบการณ์งดงามที่สุดก็ยังผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่สิ่งที่สำคัญกว่าประสบการณ์ใดๆ คือพลังแห่งความสงบล้ำที่คงอยู่กับผมตลอดนับแต่นั้นมา บางครั้งมันแรงกล้ามากจนแทบสัมผัสได้ แม้แต่คนอื่นยังรู้สึก แต่บางทีมันก็แอบซ่อนอยู่เบื้องหลัง ราวกับเสียงดนตรีที่ดังคลออยู่ไกลๆ มีคนเข้ามาถามผมอยู่บ้างว่าผมอยากได้สิ่งที่คุณมีบ้างยกให้ผมได้ไหม หรือบอกผมทีว่าจะหามันได้จากที่ไหน ผมตอบกลับไปว่าคุณมีมันอยู่แล้ว แค่ยังไม่รู้สึกถึงมัน เพราะความคิดของคุณยังส่งเสียงดังเกินไป คำตอบนั้นค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นหนังสือที่อยู่ในมือคุณเล่มนี้ กว่าจะรู้ตัว ผมก็มีอัตลักษณ์หรือตัวตนภายนอกอีกครั้ง ผมกลายเป็นครูทางจิตวิญญาณแล้ว